ที่สิบกว่าๆนะครับผมนะมาชมย้อนหลังนะ
ลุงกับป้า ยายรู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมาสัมภาษณ์ลุงกับป้าที่ ที่ ที่ทุ่งนานะคะ เอฟ ซี เพราะว่ายายรู้เพราะว่าข่าวมันกำลังมาแรง ข่าวมาแรงใช่ไหมยายก็ว่าโอ้เดี๋ยวสงสัยลุงกับป้าจะดังอีกรอบหนึ่งแล้วยายก็ว่างี้ลุงกับป้าจะดังอีกรอบหนึ่งแล้วคอยดูนะนักข่าวจะไปหาลุงกับป้าตอนนั้นยายอยู่กรุงเทพยายยังไม่มาเนาะยายก็เห็นข่าวมันดังมากเนาะยายก็บอกว่า โอ้ยลุงกับป้าจะได้ออกทีวีอีกแล้วยายก็ว่าอย่างนี้เนาะ ยายก็ว่าโอ้ยข่าวนี้มาแรงจังเลยเพราะว่ามันมันเกี่ยวกับลุงป้าอยู่แล้วเพราะว่านัก ทนายคนนี้เคยมาทำคดีเขายังไงเขายายคิดแล้วว่ายังไงเขาก็ต้องมาสัมภาษณ์คุณลุงกับป้า ยายคิดแล้วว่า ตอนตั้งตอนที่ยายยังไม่กลับมาจากกรุงเทพนะยายคิดเลยนะว่ายังไงเขาก็ต้องต้องไม่ช่องใดช่องหนึ่งก็ต้องมาสัมภาษณ์ป้าถึงโคกหนองนา เพราะว่าคดีนี้ ทนายคนนี้เขาก็เคยมาทำให้ป้ากับลุงใช่ไหมตอนนั้น สมัยตั้งแต่ยายนอนอยู่ในรถอยู่กกอกใช่ไหมสมัยนั้นยายก็นอนอยู่ในรถ เป็นปี ก็เห็นกันตลอดยายเจอเขาครั้งแรกก็คือยายไปเปิดตัวอยู่บางน้ำเขียวทนายคนนี้นะ ยายไปเปิดตัว ยายติดตามคุณลุงมานานแล้วแต่ยายยังไม่ยังไม่เปิดช่องยายไปเปิดตัวอยู่วังน้ำเขียวยังได้ถ่ายรูปยังได้กอด กับเขาเลยยังได้ถ่ายรูปคู่กันกับทนายคนนี้เลยนะคะยัง ยังมีอยู่ในยายอยู่ตอนนี้เต็มไปหมดเลยในคลิปก็มีใน ในรูปภาพก็มีเยอะเลยนะคะเออ ยายก็ว่าโอ้ย ถ้าดังขนาดนี้แล้วนักข่าวต้องไปหาลุงกับป้าตอนแรกยายก็ว่าจะโทรไปหาเสือพาไปว่าเสือคอยดูนะนักข่าวจะไปหาคุณลุงกับป้าที่ที่โคกหนองนาเพราะอะไรเพราะว่า ทนายคนนี้เคยทำคดีให้ลุงกับป้า เขาต้องไปสัมภาษณ์ลุงกับป้าแน่นอนยายก็พูดอย่างนี้ต้องไปสัมภาษณ์แน่นอนยังไงเขาก็ต้องไปแหละยาย ยายคิดไม่ผิดเลยนะคะ เอฟ ซี ว่านักข่าวต้องไปเพราะอะไรเพราะว่าข่าวมันดังของเขาเปิดไปตรงไหนก็เจอแต่ข่าวเขาเปิดไปใน ติ๊กต็อก ยายก็เห็นแต่ของเขาหมดเลยยายก็เลย ตายแล้วลุงกับป้าดังอีกรอบแล้วเดี๋ยว ป้ากับลุงได้ออกทีวีอีกแล้ว ยายก็คอยดู คอยดูว่าโอ๊ยเขาจะไปวันไหนเนาะยายก็ว่าโอ๊ยเขาจะไปหาคุณลุงคุณป้าวันไหนเนาะยายก็อยากเห็น ยายก็อยากเห็นลุงกับป้าออกทีวีอีกครั้งหนึ่งยายก็คอยดูอยู่ โอ้ยเขาจะไปหาลุงวันไหนเนาะเขาจะไปวันไหนเนาะ คงไม่นานเกินรอหรอกยายก็คิดอย่างนี้ว่าเขาต้องไปยังไงเขาก็ต้องไป เพราะว่า ข่าวมันดังขนาดนั้นเนาะ ข่าวมันดังขนาดนี้เขาต้องไปยังไงเขาก็ต้องไปไม่ช่องใดช่องหนึ่งยายก็ว่าอย่างนี้ ยายก็ยายก็เลยกดกดอะไรนะกด TikTok ส่งไปให้เสือพาไป ส่งไปให้เสือดูว่านี่นะทนายคนนี้นะอย่างนี้อย่างนี้นะยายก็ส่งไปให้ดูส่งไปใน ใน TikTok เสือแล้วก็ส่งไปใน Facebook เสือ เพราะว่ายายส่งไปให้เสือดูว่านี่อย่างนี้นะอันนี้นี่นี่นะยายก็ กดกดแล้วก็ส่งไปให้ก็ดูบางทีเขาไม่มีเวลาดู เหมือนยายใช่ไหมเพราะว่ายายไม่ได้ทำงานเหมือนเขาตอนนี้ไม่เหมือนแต่ก่อนถ้ายายอยู่ที่นู่นยายก็ ก็ก็ไม่มีเวลาดูถ้าถ่ายคลิปเยอะๆเขาก็จะไม่มีเวลาดูใช่ไหมเขาก็เลยไม่รู้หรอกว่าเอออะไรดังช่วงนี้อะไรดังช่วงนี้ยายก็เลยส่งไปให้เสือพาไป ดู ในไลน์ ในในในอะไรนะใน Facebook ยายก็กดส่งไปแล้วก็ใน TikTok ยายก็ส่งไปให้เสือดูว่าเออเดี๋ยวไม่นานเกินรอนักข่าวต้องไปหาคุณลุงคุณป้า เออไม่นานเกินรอหรอกยายก็เลยว่าอย่างนี้เพราะว่า ตอนตอนที่มันดังวันแรกยายก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่ไงข่าวมันก็เริ่มออกมาทีละนิดทีละหน่อยยายก็ยังอยู่กรุงเทพอยู่เพราะว่ายายเพิ่งมาเมื่อวาน เพราะว่าข่าวมันดังดังจริงๆน่ะดังแบบพุ่งเลยคือดังได้สองวันที่แล้วแบบดังแรงเลยอ่ะแบบ <coughs> จนจนคนที่แบบอ่าอยู่ตรงนู้นตรงนี้มา พูดออกมาเผยออกมาทีละนิดทีละนิดอยากโอ้ ทำไมแบบนี้เหรอโอ้แบบนี้เหรอโอ้อย่างนี้เหรอเราฟังเราก็ไม่รู้เนาะเราได้แค่ดูเราก็แค่ดูที่เขาพูดมา เออเขาพูดมาเราก็ฟังเขาพูดมา